ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ดเซียนไชยวานนะพี่น้องเด้อเลขรัฐบาลไทยนะครับ ครับนี่คือมือวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้องโอ้สิได้ สิได้ เน้นผิดโตนะพี่น้อง เห็นปะครับเพิ่นก็สรุปเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะพี่น้อง ครับสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดเลขเด็ดเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดห้ากับเก้าเน้นที่ห้าพี่น้องเอ้ย เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อนี่ เกือบแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะเป็นสี่เก้าศูนย์ มันออกสาม ศูนย์เก้า นะครับ เอา มีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะกลับตัวไว้บ่เนาะ <laughs> ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายน มาแล้วประเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับ หนึ่งมิถุนายน ครับ ของเพิ่นจะสรุปมาเลยได้พี่น้องเด้อของเซียนไชยวาน ครับสรุปโค้งสุดท้ายไปเลย ครับ ครับสรุปเป็นโค้งสุดท้ายได้เลยพี่น้องเด้อเซียนไชยวานนะครับ ครับบนล่างพี่น้อง ครับสองกับหก ครับสองกับหกเน้นที่สองพี่น้อง ครับประเบิ่งมันจับคู่ได้พี่น้องเด้อบัดนี้ สอง สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะครับ หกหนึ่ง ครับหกห้า หกแปดนะครับ ครับอันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ สองหนึ่ง สองแปดนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาเขาตกกลับได้อพี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วเราจะลืมได้อพี่น้อง อย่าลืมมักตัวใดชอบตัวใดเราก็จะลืมกลับตัวไว้นำ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง หกสองหนึ่ง เจ็ด สอง แปดนะครับ เอาสอง เลขสามตัวสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะเลขเด็ดเซียนไชยวานบนล่างวิ่ง สองกับหกเน้นที่สองพี่น้อง ครับสองหนึ่งสองห้าสองแปดหกหนึ่งหกห้าหกแปด ครับเน้นสองหนึ่งกับสองแปดพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาเขาตกกลับได้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์ ครับฉะนั้นแล้วเฮาจะ มักตัวใดเฮาจะลืมกลับตัวไว้นำ เลขออกศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าแม่นบ่พี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย พ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม